โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แชมป์นะครับ จาก Channel ChampFT เนาะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยว มาตีบวกตัว Shadow Battle Pass กัน คนอื่นเขาไปบวก สิบเอ็ด บวก สิบสอง กันแล้วแหละ ผมยังไม่ได้ตีบวก เออ เพิ่งว่างเข้ามาตีบวกนะ ยัง ยังบวกสองอยู่ เออ คือตอนแรกผมใส่เป็น Shadow ฟ้าอยู่เนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวมาตีบวก วันนี้เอาที่บวกเก้าก่อน เพราะ อ่า Battle Pass ผมเป็นเลเวลสามร้อยแล้ว ก็ลงดันเก็บเวลมา อืม ส่ง ส่ง quest กว่าจะสามร้อยนะ อืม ก็ตอนเนี้ยที่ Shadow บวกสองเนี่ย มันก็แรงนะ มันแรงเกือบเกือบสูสีกันเลยอะ จะบอกว่าเท่าๆกันกับตัว Shadow ฟ้าบวกแปดเลยก็ว่าได้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดดวงกันฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะใช้เหรียญไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ เออ ตอนนี้ผมเตรียมมาเท่าไหร่นะ เตรียมมา สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะ อืม มา เดี๋ยวเรามาเริ่มตีบวกกันเลยฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็งงๆอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตีบวกกันเลยนะครับผม มาทดสอบดวง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโล่ก่อนนะ นี่ บวกสามฮะ เฮ้ย ลืม ลืมเบิกเงินมา แป๊บหนึ่ง มา สี่ เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมมี สามพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน จะได้รู้ว่าใช้ไปกี่เหรียญนะ โอเค ตอนนี้บวกสี่ละ โอเค บวกห้า ปึ๊บ ไปต่อครับ ไปต่อ โอเค บวกหก อ้อ บวกเจ็ด อ่ะบวกเจ็ดมันก็ พักขั้นแล้วเนาะ อ่ะโอเค ไปต่อฮะ โอเคไม่หล่นจากบวกเจ็ดละสบายใจได้ต่อไปก็ ต้องบวกเก้าแล้วฮะ อ่ะ เติมบัฟสักเล็กน้อย อ่ะบวกแปด โอเค ไปบวกเก้าฮะ โอ้ยหล่นกลับไปบวกเจ็ดใหม่ คิดว่าจะจบง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ โอเค ไปกลับ กลับมาอยู่บวกเจ็ดใหม่ โอเคบวกแปด โอ้โห ยังบวกเจ็ดอยู่ <laughs> ไม่ขึ้นบวกเก้าอ่ะเพื่อน เนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนตีบวกสิบเอ็ดนะ คือมันจะต้อง ไปให้ถึงบวกสิบ มันถึงจะอยู่ เหลือกี่เหรียญแล้ว เหลือเจ็ดร้อย เฮ้ยสามพันสองร้อย ไม่พอ แล้วคนอื่นที่เขาใช้กันแบบ ไม่ถึงพันเหรียญไม่ถึงสองพันเหรียญนี่คือยังไงวะ โอ้โห นี่มัน นี่มันอะไร สองพันหกสิบ จะต้องบวกอีก สองพันหกร้อย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เก้าสิบแปดชิ้น เก้าสิบแปด โอ้โห มาดูกัน มันจะจบที่เท่าไหร่อ่ะ มันจะไปจบที่ตรงไหน ตีหลอกไปก่อนทิ้ง มา บวกเก้าทีอะ โอ้โห เหรียญจะหมดแล้วครับ โอ้ เหรียญหมด เหรียญหมดไป ห้าพันเก้าร้อย กว่าเหรียญนะ ยังไม่พอ มา ซื้อเหรียญต่อ อ่ะ บวกต่อฮะ ไม่ขึ้นบวกเก้าจริงๆ อ๋อ แปดมาแล้ว ไปต่อแล้ว โอ้ จบสักที บวกเก้า กี้บวกอีกห้าร้อย เท่ากับหกพันสี่สิบแปด ลบด้วยเหรียญที่เหลืออีกร้อยเจ็ดสิบสาม ใช้ไปหกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ <laughs> เละ เละมากอะ เรียกว่ายับเยินนะ นี่คือตอนบวกเก้านะ แล้วเดี๋ยวตอนต้องบวกสิบเอ็ดอีกอะ <laughs> เออ บวกสิบเอ็ดนี่ น่าจะยับ ยับเยินแน่ๆ แต่กว่าจะบวกสิบเอ็ดเนาะ ก็อีกสักพักนึงอะ คงอีกเป็นเดือนนะ กว่าจะเก็บเวลแล้วก็เก็บของอีก เก็บเงินด้วย เอาไว้ตีบวกเนาะ เออ โอเค สำหรับคลิปยับเยินอันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในความยับเยินครั้งนี้ด้วยนะ โอเค ไปแล้วครับ ช้ำใจ